แต่ว่าแบงค์ยั้งมือแล้ว เอ้ย แค่นี้พอ ไม่งั้นอาจจะได้เป็น สามร้อย ใบหรือเปล่า <laughs> เชื่อว่าครูบาอาจารย์ให้โชคลาภครับ ให้โชค ก็เยอะมากครับ เยอะมาก คือแบบตื่นเต้นเลย กำลังจะกินข้าวเลย พอรู้ว่าถูกอ่ะ คือมันอิ่มไปเลยอ่ะ เก็บเข้าคลัง แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องเอาออกมาใช้อยู่แล้ว กำลังใจในต่างแดนก็ยังเหนียวแน่น แล้วก็เห็นว่า เอ้ย มีคนไทยต่างประเทศที่แบบอยากจะมารู้จัก หรือรู้จักเราอยู่แล้ว ลองมาเจอตัวจริง มาฟังแบงค์ร้องเพลงครับ เห็นแล้วก็ปลื้มใจครับ ฝรั่งเศส เยอรมัน อะไรเงี้ย ประเทศใกล้เคียงเขาก็บินมา มาเจอกัน มาหากันเงี้ยครับ ก็อบอุ่นดีครับ จำไม่ได้เลยว่าร้องไปกี่เพลงอะ <laughs> คือที่ไทยร้องยังไงไปเมืองนอกไม่ต่างกันเลยครับ ตอนนี้เหรอครับ งานไปถึงปีเจ็ดหนึ่งแล้วครับ
สี่สามสอง อ่ะถามถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ แปดสิบหก ปี
แปดสิบหก ปีสุนทรีสุนทราภรณ์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยครับของแบงค์ที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงสุนทราภรณ์แบบจริงจัง หลังจากที่เคยฟังแล้วก็ได้แต่ร้องเล่นๆนะ เพราะว่าได้ยินคุณป้าฟังคุณแม่ฟังอะไรเงี้ยครับ ไม่คิดเลยครับว่าวันนี้แบงค์จะได้มาร้องบนเวทีสุนทราภรณ์ <laughs> ตื่นเต้นมากครับ
แต่จริงเราชื่นชอบยังไงบ้างกับบทเพลงของสุนทราภรณ์
คือแบงค์เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ และเป็นคนชอบความคลาสสิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือคำร้องต่างๆนะครับ พอฟังแล้วอะเรารู้สึกแบบ นึกย้อนไปในสมัยที่คุณพ่อคุณแม่เราเป็นวัยหนุ่มสาวอะไรเงี้ยครับ ถึงแม้ว่าเราจะเกิดไม่ทันแต่ แต่เพลงอะ มูดของเพลงมันพาเราแบบไปอยู่ในยุคนั้นได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มีความสุขอะที่ได้ฟัง แต่วันนี้แบงค์จะต้องมาเป็นคนร้อง ต้องเป็นคนถ่ายทอด แล้วก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีก
อืมอ่ะถ้าเกิดถามถึงเสน่ห์ของสุนทราภรณ์เป็นยังไง สายตาเรา
เสน่ห์ของสุนทราภรณ์เหรอครับ แบงค์รู้สึกว่า คำร้องแล้วก็ดนตรีมีเสน่ห์ทั้งหมดเลยอะครับ ใช่ ทำให้เราแบบเคลิบเคลิ้มไปกับ เพลง ไปกับเนื้อหา แล้วก็ เนื้อเพลงทำให้เราเห็นภาพ อะไรเงี้ย การเปรียบเปรย การต่างๆ การใช้คำต่างๆเนี่ย ทำให้เราเห็นภาพในหนึ่งเพลงได้เนี่ย คือนี่คือเสน่ห์ของเพลงสุนทราภรณ์ครับ
เชิญชวนหน่อยแล้วกันใครสนใจอยาก
ครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคอนเสิร์ต แปดสิบหก ปี สุนทรีสุนทราภรณ์ จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่โรงละครอักษรา King Power ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจนะครับ มาชมมาเชียร์ นอกจากคุณจะได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับ เพลงสุนทราภรณ์แล้วเนี่ย ยังได้ชมละครอีกด้วยที่ อ่า นักแสดงศิลปินทุกคนตั้งใจมาแสดงให้ทุกท่านได้รับชมกัน และก็โดยเฉพาะแฟนคลับศรรามนะครับ มาให้กำลังใจพระเอกกันเยอะๆนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของแบงค์เลย ที่มาร้องเพลงสุนทราภรณ์ และเจอกันครับ
คือเรียกว่านอกจา จะมีเพลงบทเพลงของเรามีการแสดงด้วยเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าในส่วนของแบงค์เนี่ย คือแบงค์ได้มาร้องเพลง อาจจะเป็นปีแรกนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการรับน้อง อ่า ร้องเพลง แล้วก็ปีต่อไปถ้าแบงค์ได้รับโอกาสที่ดี ก็อาจจะมีโอกาสได้ทำอย่างอื่นมากขึ้น <chuckles>
เออ ถามถึงเรื่องดวงเฮงแล้วกันค่ะยี่สิบสองปีดวงเฮงร้อยกว่าใบค่ะ
อ๋อ อืม อยากเฮงทุกงวดเลยได้ไหมครับ จะให้ทำยังไงดี เราอยากเฮงทุกงวด ก็เป็น เป็นความตั้งใจที่ว่า คือแบงค์อะ เราเน้นแต่เลข สองสอง แหละ ยี่สิบสอง ปี อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ก็กดลอตเตอรี่ไปหลายเลขเลย แต่เลข ศูนย์สองสอง เนี่ยต้องบอกเลยว่ามากดรอบสุดท้ายเลย ซื้อท้ายสุดเลยครับ ศูนย์สองสอง นี่คือยั้งมือแล้วนะ มันยังมีเหลืออีกนะพี่ แต่ว่าแบงค์ยั้งมือแล้ว เอ้ย แค่นี้พอ ไม่งั้นอาจจะได้เป็น สามร้อย ใบหรือเปล่า <chuckles> ก็โชคดีครับ ดีใจที่เรามีโชคมีลาภ แล้วก็เชื่อว่าครูบาอาจารย์ให้โชคลาภครับ ให้โชค
จริงๆตั้งใจเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร
ตั้งใจเอาไปทำอะไร ก็คือก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่ เอ่อ หวยจะออกเนาะ เป็นงานไหว้ครูไงครับ แบงก์ก็ได้นำเงินส่วนตัวของแบงค์เนี่ย ทำบุญจัดงานช่วยคุณแม่ อะไรเงี้ยครับ จัดงานไหว้ครูอยู่แล้ว แล้วก็ก่อนที่จะซื้อเลขเนี่ย ก่อนที่หวยจะออกเนี่ย แบงก์ก็แบบไปยืนไหว้พ่อแก่ บอกครูบาอาจารย์ว่า เออ พรุ่งนี้เนี่ยหวยออกแล้ว ถ้าหากว่าสิ่งที่แบงค์ทำในงานไหว้ครูมันดี แบบครูบาอาจารย์ท่านรับรู้ แล้วแบบถูกใจอะไรเงี้ย ให้โชคแบงค์สักหน่อย จะมากหรือน้อยก็ได้ไม่เป็นอะไร แต่ว่า ขอให้ถูกเถอะครับ ขอให้ถูก <chuckles>
จริงๆครึ่งล้านก็ไม่หน่อยนะคะ
ก็เยอะมากครับ เยอะมาก คือแบงค์แบบตื่นเต้นเลย กำลังจะกินข้าวเลย พอรู้ว่าถูกอะ คือมันอิ่มไปเลยอะ พี่เคยเป็นไหมเวลาแบบมันอิ่มอกอิ่มใจ อะไรเงี้ย ไม่กินข้าวเลย
ต้องไปคุยรอบบ้านเลยไหมฉันถูกฉันถูกลอตเตอรี่
ก็นิดหนึ่งครับ นิดหนึ่ง แบบโทรบอกคุณแม่ โทรบอกพี่สาว อะไรเงี้ยว่า เราก็แบบเนียน ๆ ก่อนนะว่า เออ เป็นไงบ้างถูกไหมล่ะ อะไรเงี้ย เนี่ยถูกแค่ร้อยกว่าใบเอง อะไรเงี้ย ขิงนิดหนึ่ง <chuckles>
มีแบ่งให้เขาไหมคะ
มีแบ่งทำไหม ไม่ได้แบ่งครับ ไม่ได้แบ่ง แต่ว่าเราก็เก็บไว้ตรงนี้ เพราะว่า หนึ่ง เลยเนี่ย ก็วันเกิดคุณแม่ ใช่ไหมครับ ไม่ไปไหนแล้วครับตรงนี้ เก็บเข้าคลัง แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องเอาออกมาใช้อยู่แล้ว ใช่ไหม นั่นแหละครับ <chuckles>
เรียกว่าก็จริงๆเรามีเป็นคนมีโชคบ่อยไหม
มีเรื่อย ๆ ครับ แต่ไม่ได้เรียกว่า โอ้โฮ จะถูกทุกงวด ถูกเยอะอะไรขนาดนั้น ไม่มีครับ มัน แบงก์ก็เชื่อว่าการ พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของดวงแหละ เป็นการลุ้นโชคลาภ ดวงจะถูกก็ถูก ดวงไม่ถูกก็ว่ากันไป ว่ากันต่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นสนุกๆ
อะละ อ่าที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปมา
ครับ ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่เยอรมันครับ หนึ่ง งาน สนุกดีครับ ได้เจอแฟนคลับของแบงค์ด้วยในต่างประเทศนะ แฟนคลับที่อยู่ อ่า ฝรั่งเศส เยอรมัน อะไรอย่างเงี้ย ประเทศใกล้เคียงเขาก็บินมา มาเจอกัน มาหากันเงี้ยครับ ก็อบอุ่นดีครับ แล้วก็ อ่า ร้องเต็มที่เลยอะ จำไม่ได้เลยว่าร้องไปกี่เพลงอะ <chuckles> คือที่ไทยร้องยังไงไปเมืองนอกไม่ต่างกันเลยครับ คือจัดเต็มให้เลย
จริงๆเป็นไงบ้างได้ไปพบปะแฟนๆที่ต่างประเทศ
ดีใจครับ เพราะหลายปีแล้วที่แบงค์ไม่ได้ไปร้องเพลงที่ยุโรปครับ แล้วก็ครั้งนี้มีโอกาสได้กลับไป ก็กำลังใจในต่างแดนก็ยังเหนียวแน่น แล้วก็เห็นว่า เฮ้ย มีคนไทยต่างประเทศที่แบบอยากจะมารู้จัก หรือรู้จักเราอยู่แล้ว ลองมาเจอตัวจริง มาฟังแบงค์ร้องเพลงครับ เห็นแล้วก็ปลื้มใจครับ
เขาว่าไงบ้าง
เขาว่าไงเหรอ เขาก็ ทุกคนก็สนุกครับ แล้วก็บอกว่า เนี่ยพี่ติดตามอยู่นะ พี่แบบดูตลอด ดูไลฟ์ตลอด อะไรเงี้ยครับ ชื่นชมกัน
บอกว่าจริงๆมีติดต่อมาเยอะแต่ไปไม่ได้เพราะคิวแน่น
คิว ใช่ ใช่ครับ จริง ๆ ก็จะมีอีกหลายที่เลย มีหลายที่เลย แต่ว่าด้วยเวลาต่าง ๆ ที่เรา แพลน ไว้แล้วครับ เพราะว่ามันมีแค่ช่วงนี้จริง ๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายที่ที่แบงค์อยากไปเที่ยวอะครับ อา สำหรับ สำหรับอันเนี้ยก็ถือว่าเรามาทำงาน แล้วก็ได้เที่ยวพักผ่อนนิดหน่อยครับ
จริงๆเสียดายไหมว่าคิวแน่นรับไม่ได้
เสียดายไหม ก็เสียดายครับ เพราะว่าแบงค์ก็ยังอยากไปเจอพี่ ๆ อีกหลาย ๆ คน อีกในหลาย ๆ ประเทศเงี้ยครับ เผื่อไว้มีโอกาสหน้าครับ ถ้าผู้จัดคนไหนแบบ เฮ้ย อยากจะหาทีมงานศรรามน้ำเพชรไปร้องเพลง ไปเจอกับแฟน ๆ ก็สามารถติดต่อมาได้ แต่ว่าเรื่องคิวก็อาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับ
อันนี้คิวยาวไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เหรอครับ งานไปถึงปี เจ็ดหนึ่ง แล้วครับ ที่ติดต่อเข้ามาเรื่อย ๆ ครับ
งั้นรอยาวนะคะเนี่ย
<chuckles> มันอาจจะมีช่วง อ่า ช่วงที่แบงค์จองไว้ไปเที่ยวก็ได้ครับ ช่วงนั้นเราอาจจะแบบ อ่า ลองวางดู จัดวางดู
เรียกว่าติดต่อเข้ามาก่อน
ติดต่อเข้ามาก่อนครับ อืม
หลายคนบอกว่าเอาเวลาไหนนอนคะตอนนี้
อา เวลาไหนนอน จริงก็มีเวลานอนแหละครับ แต่อาจจะถ้ามีงาน ถ้า ถ้ามีงานกลางวันนะ ก็อาจจะได้นอนแค่แบบ สองสาม ชั่วโมง เงี้ย แล้วก็ตื่นทำงานต่อ ครับ ทำงานต่อยาว ๆ เลย แล้วก็เสร็จงานกลางวันไปงานลิเก แล้วก็มีเวลานอนบนรถอีกชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เงี้ยครับ แล้วก็นอนได้ แล้วก็ถึงลิเก เวทีลิเก แล้วก็แต่งตัวทำงานต่อเลยอีก สี่ ชั่วโมงกว่า เงี้ย ก็มานอนอีกทีก็ตี สี่ กว่า เกือบตี ห้า เงี้ย แล้วก็ตื่น แปด โมง เก้า โมง ไปทำงานต่อ สนุกดีครับ
เรียกว่าเป็นอย่างนี้ทุกวัน
คือตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาอันนี้ก็เกือบทุกวันนะครับ เพราะว่ามีคิวอีเวนต์ถ่ายซีรีส์นะครับ ซ้อมอะไรอย่างเงี้ย ช่วงกลางวันก็เยอะเลยครับ ไม่แพ้ลิเกเลยครับ
มันไหวไหมกับร่างกาย
ไหวครับ เพราะว่าเรามีความสุขอะครับกับการที่ได้ทำงาน มันไม่เคยงอแงที่จะทำงานอยู่แล้ว
จริงๆพอขึ้นมีเวทีมันมีแบบล้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีรู้สึกบ้างครับ อาจจะมีรู้สึกบ้าง แต่ เราก็ต้องเต็มที่กับทุกๆงานนะครับ เพราะทุกๆงานผ่านการตัดสินใจมาหมดแล้วว่า แบ๊เป็นคนบอกพี่จิมมี่ว่า เออ ป๊ารับเลย หนูไหวเต็มที่ และทุกๆงานเราก็ต้องเต็มที่ให้ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ ให้ดีที่สุดครับ มันคือความรับผิดชอบของเราครับ
กลัวมันน็อกไหมล่ะ
กลัวน็อกไหม ไม่กลัวครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหันมาโฟกัสสุขภาพมากขึ้น นอนให้มากขึ้น ดื่มน้ำให้มากขึ้น หรือถ้ามีอาการป่วยหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องรีบทานยา รีบไปหาหมอมากขึ้น ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะปล่อยชิลไง เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก มันนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็หาย สุดท้ายก็เป็นหนัก แล้วก็นานกว่าจะหาย ก็เลยรู้แล้วว่า เฮ้ย เป็นนิดนึงอ่ะ มันต้องรีบไปแบบ ไปหาหมอเลย เป็นอะไรแน่อะไรเงี้ย จะได้รับยาครับ จะได้ฟื้นตัวเร็วๆครับ
เรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไม่คุ้มเสีย
ใช่ครับ <chuckles>
แฟนๆว่า
เดี๋ยวที่หามาเดี๋ยวจะไปจ่ายค่ารักษาเสียหมด <chuckles> ใช่
แฟนๆว่าไงบ้าง
แฟนๆ หมายถึงว่า
เราโหมงานเยอะ
อ๋อ ก็ทุกคนก็ห่วงครับ พูดไปในทิศทางเดียวกันว่านอนบ้างนะ อะไรเงี้ย อยากให้นอนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ครับ แล้วก็บอกเสมอครับว่ากำลังใจดีแบบนี้เราสู้อยู่แล้ว ไม่มีเหนื่อย ไม่มีท้อครับ เต็มที่ แล้วก็เรื่องการนอนเนี่ยไม่ต้องห่วง มีเวลาก็จะนอนพักผ่อนเลย
อืมโอเคขอบคุณ เกิดครับ เสร็จเลยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ